โอ้ย โอ้ โห สุกรถดินนี่แล้วครับวันนี้ก็ได้ สุกรถดินนี่แล้ว มีที่เผื่อผ้าเดียวออกกำลังกายครับพี่น้อง ออกกำลังกายลดเบาหวานครับลดความดัน รุ่นนี้รุ่นประหยัดเด้มีใส่น้ำมันกับมาได้เด้รุ่นนี้ อ่าน อ๋อมันเฮือออกว่าไปที่จักรยาน
รุ่นใหม่ด้วยนี่
ยึก ยึก โอ้ เอาบืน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  โอ้โครงการปั้นสุกครับพี่น้อง โครงการปั้นสุก เพิ่นได้เครื่องสิบสองอยู่ อันนี้เอาไว้ดูดน้ำ จังประหยัด
โอ้เหมย อันนี้เครื่องสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำ เขาว่างเครื่องแทนเครื่องสูบน้ำอยู่นี่ มีมีแม่นเครื่องสูบ ปั๊มมัน แล้วเขาเอาต่อสายพานมานี่เลย
ในบ้านกลางเออเขา
ปาดเนาะ
แกตัดเนาะผมตัดแล้วมันดีดนั่นน่ะ ผมตัดได้นี่นะตัดว่าตัดก่อน มันดีดมันรีบเลยผมก็เลยยาเลย ตอนแรกว่าเรา ได้เลยไม่ได้ละ ยาเลย
<laughs>
ครับได้เก้าก็ได้ เดี๋ยวถ้าดึงมันก่อน
ตรงตัวว่าจะตรง ตรงนี้มัน ตั้งตั้งที่ตรง รอบเดินเบาขึ้นรอบเครื่องแล้วกันตอนมันไปนะไหม
จึกจึกจึกนะเดินพร้อมไหมไอ้
โอ้เครื่องมันผ่านเลยเนาะ
เครื่องสิบสองเนาะ ขอให้ได้ได้เครื่องสิบสอง ยกเครื่องหืนเสื้อเรียบร้อยครับพี่น้องร้อยยี่อาที่ครับพี่น้องโดยช่างกุ้งครับ ร้อยยี่สิบอย่ามาส้นร้อยเศร้าห้าครับพี่น้อง
ไปตานาแจบ่อันร้อยห้ากับไฟท้ายแจ
ปั๊มกับหัวที่
เออ เออร้อยยี่นิ่มขนาดป่ะ เออ เอาขึ้นพี่ครับครับ
แล้วนะ
ขึ้นพี่ครับ มีมีท้อมีท้อมีติดเครื่องเด้มีท้อมีติดเครื่องเด้ ป้าเดี๋ยวหมุนล้อขึ้นนะปลอดภัยกว่า ไปอยู่น้ำเสโล่งสีบุญท่านครับอ่าไปค้ำไปคูนเด้อ กูดนากูดนา เอาหาตั้งลง เอาหาตั้งพับพับมาตั้งเลย พับพับมาเพียเอ้ย พับเอาเอาทับเอาท้านี้ติ
เอาเอากลับขึ้นหลังเลย
เสียบหัวลงเลย มันจะมีไหลเออนั่นละ หนีบมือเด้หนีบมือเด้ อ่านไปครับพี่น้อง
ว่าไอ้นี่มือ
ไปอยู่สวนกล้วยหอมทองคำสวยก้นหอมเงินล้าน ของเสียบุญท่านเพิ่น เอาไปโศกไปหมานได้บานนี้
เดี๋ยวลงบักอัพนี่จัดการ
โอ้ยมันดึงมือเดียวล่าลงก็ได้นะ
โชคฝีมือการลงรถ
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งรถเนี่ยเด้อเบิ่งรถเด้อไว้
โอ้ ย
รถเด้อเบิ่งรถเด้อทางหลัง
โอ้ ย นาคกำลังเดินทางแล้วครับพี่น้อง นาคจะไปเล่นน้ำโขงแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับนาค นาคเดินทางแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ
ว้ายตามาจะเกียร์มาตา ปะ ไม่ทำไร
โอ้ยเบิ่งเอาเดี๋ยวเนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งสู้คนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อพบเดี๋ยวคลิปหน้า ผมแล้วก็เลขายมทูตความลาพาจากไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดี